อันนี้เราก็จะมาสรุป เลขหน้ามาตามกระแสนะ3ตัวบนค่ะ จาก <coughs> 9 สำนัก จับชนกัน ให้เลยนะคะ3ตัวบนนะคะ แอดจับมาเน้นตรงให้เนอะแต่ก็ต้องเล่นโต๊ดด้วย ก็ งวดวันที่ 16 ธันวานะคะ3ตัว บน ตรง โต๊ด <coughs> แต่แอดตั้งหลักมาเน้นตรงเนอะ เน้นตรงให้ ก็มี ชนกันที่5สำนัก ชน5สำนักนะคะ กระดาษจะพอไหมเนี่ย จะไม่ใหญ่ตัว5 9 4 7 9 4 1 9 4อันเนี้ย5สำนัก ชนกันที่นี้นะคะ เด่นสุด ต่อมา ชนกัน3สำนัก3สำนักนะคะ ก็มี 7 1 4 1 5 8 1 7 8 9 1 7 5 9 7 0 5 9 5 6 9 5 7 4 4 7 8 9 5 8 8 9 4 9 7 8ค่ะ ต่อมาชนกันที่2สำนักนะคะ ชน2สำนัก เราเอาแค่3ระดับพอเนาะคงจะไม่หลุดแล้วชน2สำนักเนี่ยจาก9สำนัก ถ้าหลุดก็พากันหลุดไปถ้าติดแค่สำนักเดียวก็8สำนักนี่ หลุดเลย แล้วเอาเด่นๆมาเลยนะ สำนักที่ว่าให้เข้ามากกว่าหลุด จับมาชนมาให้เลยนะคะ ก็จะมี4 1 7ชนกันแค่2สำนักนะจาก9สำนัก1 6 7 2 6 7 0 3 7 0 6 5 0 7 4 4 0 5 0 7 8 8 1 4 9 1 8 0 4 8 0 5 8 9 0 9 0 7ค่ะ9เอาเอ๊ะแอดเขียนเนี่ย9 0 7 0 6 9 4 5 8 5 7 8 6 9 4โอเค <coughs> เอาแค่ชน2สำนักนะคะคงจะหลุดยากจาก9สำนักนะ เดี๋ยวเขียนก่อนนะ9สำนัก ชน กัน3ตัว บน เด่น3ชุดนะคะ เด่นสุด3ชุด ลอง6 7 8 9 10 11 12ลอง 12 ชุดค่ะ กันนะคะ กันไม่รู้กี่ชุดเลยแอดไม่ได้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เอ้ย13 14 15 16 17ชุด17ชุดค่ะ <coughs> แอดเคยให้คลิปก่อนนะคะ3ตัวบนเดี๋ยวนะคะ เรามาดูซิว่าตรงก็ที่เราให้ ไว้นะแอดนั่นติ๊กติ๊กไว้นะ ที่แอดวิจัย3ตัวบนครั้งแรกที่ลงคลิปแรกนะ เลขที่อันนี้แอดลงไว้ว่าเด่น เพื่อนๆคงเห็นเนาะ อันนี้แอดลงเนี่ยคือเด่น ก็จะมีตรงกันที่ นี่ค่ะ อันนี้องค์ ก็407นี่ค่ะมาตรงตัวกันนี่ แล้วก็405อยู่ไหนเอ่ย405 504นี่ค่ะ ตรง508นี่ค่ะตรงที่แอดให้ไปเมื่อคลิปก่อนนะคะ ก็มีตรงกันหลายชุดจาก9สำนักนะให้ตรงที่แอด ให้ไปครั้งก่อน ที่ว่าเลขหน้ามาเนาะ นี่ค่ะ97 759ไหนเอ่ย นี่ค่ะ นี่นะคะ ตรงกันกับคลิปแรกที่แอด คิดว่าเลขหน้ามาใน3ตัวตรงโต๊ดเนี่ย ตรงกันก็มี1 2 3 4 5 6 7 8ชุด เลขตรงกัน8ชุดอันนี้แต้มก็ยังยืนอยู่นะแต้มก็ยังเอาแต้มเก่านะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปจับเอาแล้วกันเนาะ แต้มเนี่ยเราจับชนแล้วนะ2 5 7 8เนี่ย เพื่อนๆก็ ไปจับกันเอาเนาะ อันนี้ให้ ขอให้โชคดีนะคะ ได้เงินเที่ยวปีใหม่ อันนี้จาก9สำนักนะคะ หลุดยากนะคะเพราะเราเน้นมา9สำนักเหลือแค่2สำนักถ้าไม่มาครบนะ2สำนักเนี่ยคงจะหลุดยาก ก็เล่นเป็นตัวกันตัวโต๊ดกันแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ